นี่คือแจ็คพอตที่วารุตาเจอจากในถังขยะรีบเก็บก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วค่ะ วันนี้หลังจากที่ทั้งวันฝนตกตอนนี้แดดออกแล้วค่ะ อากาศหนาวหนาวมากๆเลยค่ะวันนี้ ลมพัดมาก็เย็น วารุตากับแฟนเราก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวค่ะ วันนี้ถึงจะมีแดดอย่างไรก็หนาวค่ะ ไปกันค่ะ ไปเก็บขวดกันด้วยกัน ไปลุ้นกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ไปลุ้นด้วยกันอย่าลืมเอาถุงแล้วก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะคะ ดูลมข้างบนค่ะ พัดแบบกระหน่ำมากๆเลย ไปกันค่ะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นแบบไหนเราก็พร้อมลุยกันค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แฟนวารุตาเดินไปนู่นแล้วค่ะ ย้อนให้ดูพระอาทิตย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ท่านก็กำลังส่องแสงอยู่เหนือก้อนเมฆค่ะ ตอนนี้เวลา 19:45 นาทีแล้วนะคะ ไปกันค่ะที่เดิมๆของเราเวลาอาจจะไม่เหมือนเดิม จำนวนขวดก็ไม่เหมือนเดิม แต่ยังไงก็ลุยค่ะ อากาศมันเย็นนะคะ ผู้คนก็เลยไม่มานั่งกันค่ะ เย็นจริงๆเลยค่ะวันนี้ คือลมที่พัดมามันหนาวมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ขวดไหมวันนี้ แต่อย่างไรเมื่อออกแล้วก็ขอให้ได้เจอรัวๆรัวๆเจอแจ็คพอตรัวๆค่ะ เหมือนกับที่น้องเขาบอกวารุตามาพี่วารุตา ก่อนออก ขอให้บอกว่าเจอขวดรัวๆเจอแจ็คพอตรัวๆขอให้เป็นดังนั้นค่ะ ไปกันเลย เรามาส่งขวดกันก่อนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้วารุตาเจอแจ็คพอตในนี้ขอเก็บก่อนค่ะ นี่คือแจ็คพอตที่วารุตาเจอจากในถังขยะรีบเก็บก่อนค่ะ ได้มา 99 เซนต์พร้อมกับนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งข้างหลังห้างกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ไปกันเลยค่ะวารุตาได้1ยูโร55 เดี๋ยวรีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้1ยูโร60ค่ะ พร้อมกับอีก 9 บาทที่เจอค่ะ เมื่อกี้วารุตาโชคดีค่ะ เจอขวดในถังขยะ คือเป็นขวดที่เครื่องเขาไม่รับ แต่เราสามารถไปคืนข้างหลังห้างได้ เขาก็วางไว้ในถังขยะ วารุตาก็เลยเก็บมา วารุตาก็เลยได้มา 20 บาทค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ มาลุ้นกันว่าวารุตาได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่ ตอนนี้ 1 ยูโร 60 บาทอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้เจอรัวๆ เจอรัวๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ป้ายรถเมล์กันนะคะ ว่ามีอะไรให้วารุตาหรือเปล่า โอ้ยผู้ชายใจดีไม่มีขวดให้วารุตาเลยค่ะ ว้าว วารุตาเจอนี้ค่ะ 9 บาทอยู่มุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ ได้เพิ่มมาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในกำมือของวารุตา 18 บาทเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ลานจอดรถกันนะคะ สงสัยมากว่าทำไมน้ำมันเป็นสีเขียว โอ้ย ขอเป็น 9 บาทได้ไหมอะ โอ้ย วารุตาโชคดีเจออีก 9 บาทสุดยอดสุดยอด มุมนี้ไม่มีค่ะ ว้าว วารุตาเจอแจ็คพอตนี่ 3 บาท ขอเป็น 9 บาทขอนะคะ ขอเป็น 9 บาท ขอเป็น 9 บาท โอ้ยวารุตาได้ 9 บาทสุดยอด 3 บาทนี้ก็รีบเก็บเลยจ้า วารุตาเจออีก 3 บาทนี้ค่ะ อีก 3 บาทรีบเก็บเลยค่ะ ดีใจจังไม่คิดว่าจะเจอ พอได้พูดคำว่ารัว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 ก็ได้เจอรัวรัวขอบคุณน้องนะคะ ที่แนะนำวารุตาขอให้วารุตาได้เจอรัวรัวอีกนะคะ เจอขวดรัวรัวเจอกระป๋องรัวรัวเจอรัวรัวเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปลุ้นกันต่อ โอ้ยแค่นี้วารุตาเห็นก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ วันนี้วารุตาหวังขอให้ได้แบงค์ร้อยกลับบ้านนะคะ ขอให้วารุตาเจออีกสักหน่อย ขอให้ได้เจอรัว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 ค่ะ แฟนวารุตาเดินไปไหน อ๋อ เข้ามาดูร้านขายของเก่าค่ะ ร้านนี้นะคะ จะมีของเก่าเยอะมากเลยค่ะ มีตั้งแต่แก้วไวน์สมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาแกะด้วยไม้ ก็จะมีตัวนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีหน้ากากไม้อันละ 15 ยูโร 39 ยูโร เหมือนกับของคนเผ่า ที่เขาใส่หน้ากากนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ของเก่าๆทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ วรุตาให้ดูนี่นะคะ นี่เป็นตะเกียงค่ะ ตะเกียงที่เขาใช้สมัยก่อนตอนที่คนเขาไปขุดถ่านหินนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของเมื่อก่อนด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีสัญลักษณ์ด้วยค่ะ มีเครื่องหมายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันละ 159 บาท ตะเกียงดวงหนึ่ง 159 บาทนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ 159 ยูโรค่ะ ภาพนี้ราคาอยู่ที่ 495 ยูโรค่ะ เป็นภาพที่สวยมากๆแล้วใหญ่มากด้วยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาก็จะเอาขวดที่ได้นี้นะคะ เอาไปคืนแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปที่ริมแม่น้ำรัวเพราะวันนี้ฝนตกทั้งวัน แฟนบอกว่าไม่ต้องไปหรอกไม่มีใครไปนั่งดื่ม ว่าอย่างนั้น ก็เมื่อไม่ไปก็ไม่ไปค่ะ สามีรออยู่นู่นค่ะ ดูนะคะไม่มีรถวิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเอาขวดไปคืนกันเลยค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ นี่ค่ะ วรุตาได้1ยูโร16เซนต์ค่ะ ว้าว วรุตาเจออีก9บาทรีบเก็บเลยค่ะ วรุตาได้เพิ่มมาอีก25เซนต์รีบไปขึ้นเงินเลยกันเลยค่ะ ว้าว วรุตาได้มาอีก1ยูโร50ภาพรวมนะคะ โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ ตอนนี้วรุตามีเงินอยู่ในกำมือนั่นก็คือ3ยูโรกับ10เซนต์ค่ะ แฟนบอกว่านี่เธอ ยังมีเวลาเหลืออีกตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าห้างจะปิด เดินหากันอีกสักรอบนึงไหม บรรยากาศตอนนี้ค่ะ พระอาทิตย์ก็อยู่ท่ามกลางก้อนเมฆ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ วรุตาว่าเป็นภาพที่สวยงาม เมื่อสวยงามแบบนี้ก็มายืนชมด้วยกันนะคะ รถไฟกำลังมามุมโน้นค่ะ กำลังเข้าสถานี ท้องฟ้าสวย สีเขาสวยมากๆเลยนะคะ สีเทาพร้อมด้วยสีทอง แฟนบอกว่าเธอเรามาเดินมุมนี้กันอีกหน่อยไหม ก็ว่าไงก็ว่ากันค่ะ เมื่อกี้เรากำลังคุยถึงเรื่องรถที่เราจะซื้อเมื่อเราไปอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แฟนก็บอกว่า เราก็ตกลงกันแล้วนะคะว่าเราจะซื้อรถใหม่ตามที่ พี่ๆน้องๆแนะนำนะคะ เพราะว่ารถมือสองบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจ แต่รถ มือหนึ่งนี่ก็คือเรามั่นใจว่าอย่างน้อย 3-4 ปีแรกเราก็ไม่น่าที่จะต้องซ่อมอะไรเยอะ ส่วนยี่ห้อเรากำลังดูกันอยู่ค่ะว่าราคาขนาดไหน แล้วเป็นราคาที่เหมาะกับเรา แล้วก็เหมาะกับสถานที่ที่เราอยู่ด้วยค่ะ ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ เดินกันต่อเลยค่ะ วรุตาเจอนี่ค่ะ นี่คือ3บาทขอเก็บก่อนนะคะ 3บาท วรุตาให้ดูไม้นี้นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งมาก เป็นเฟอร์นิเจอร์ของคนรุ่นเก่าๆนะคะ ไม้เนื้อดีซึ่งต่างกับไม้อัดแบบนี้นะคะ วรุตาเห็นแล้วก็แบบเสียดายมากๆ มุมฝั่งนู้นเป็นโซฟานะคะ แบบนั้นเขาก็ทิ้งนะคะ เดินกันต่อเลยค่ะ วรุตาเจอ3บาทอยู่ตรงหน้านี้ ขอรีบเดิน เข้าไปเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ 3บาท รีบเก็บเลยค่ะ บ้านหลังนี้วรุตาชอบนะคะ สีเขียวสวย เป็นบ้านสมัยก่อนนะคะ เมื่อกี้เราตั้งใจจะเดินกลับบ้าน สรุปแล้วแฟนบอกว่าเดินต่อกันไปเรื่อยๆนะเธอว่าอย่างนั้นบอกอย่างนั้นก็ไปเลย ไปกัน ร้านพิซซ่าค่ะ เดินกันยาวๆชมบรรยากาศกับวารุตาวันนี้ด้วยกันนะคะ
Das ist eine Zentrale, wusste ich gar nicht.
บ้านหลังนี้วรุตาชอบนะคะ ก็มีขอบไม้ติดอยู่ที่ขอบหน้าต่างค่ะ ร้านตรงหน้านี้นะคะ เป็นร้านขายไอศกรีมค่ะ วรุตาเจออีก 9 บาทค่ะ แบนแต่ไม่เป็นไร เขาก็ยังคงมีค่า 9 บาทอยู่เหมือนเดิมรีบเก็บเลยค่ะ บ้านมุมฝั่งนี้ก็สีสวยนะคะ วรุตาชอบสีแบบนี้ สวยจังค่ะ วารุตาให้ดูบ้านหลังนี้นะคะ ทาสีสวยมากๆเลยค่ะ สีหวานเชียว บรรยากาศตอนนี้ใกล้จะ3 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้เราเดินครบรอบของเราแล้วนะคะ วันนี้เราได้ 3 ยูโรกับ 10 เซนต์นั่นก็คือเราได้แบงค์ร้อยกลับบ้านค่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้แบงค์ร้อยกลับบ้านขอบคุณคำดีๆ ที่น้องแนะนำให้พี่วรุตาเจอรัวๆก่อนออกนอกบ้านให้เจอแจ็คพอตรัวๆๆแล้วก็พี่วรุตาก็ได้ทำตามที่น้องบอก แล้วก็มันก็ประสบผลสำเร็จจริง ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าตอนนี้วรุตามาถึงบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย